สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรากลับมาในเกม Idle Evolution กันนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Idle ที่แบบคนไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ว่าตัวเกมนี้จะมาในรูปแบบของการ เขาเรียกว่าอะไร Evolution คือหมายถึงการเปลี่ยนผ่านยุคนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ประมาณครึ่งหนึ่งของยุคหินแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นเกมเล่นได้สบายๆครับ สนุกกันนะครับ มาเดี๋ยวผมลองดูวิธีการเล่นของเราดูก่อนเนาะ มาอย่างแรกอันนี้เดี๋ยวผมจะขยายออกก่อนนะครับ อันนี้คือเกาะของผมนะครับ นี่ เกาะต่างๆดูแบบที่เกมเขารันๆมาให้ดูนะครับ เป็นภาพเท่ๆสวยๆนะฮะ นี่เป็นไงครับ เราหมุนได้นะครับ หมุนได้เลย เราอยากดูตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ดูได้เลยนะฮะ โอเค มา ทีนี้กลับมาตัวเกมกันนะครับ ตัวเกมคือเราจะให้เราสร้างต่างๆ โดยการกดเป็นเวลา ตรงตรงมุมขวาล่างนะครับ จะมีปุ่มบวก ร้อยเค นะครับ นี่เราบวกไปเลย เราก็จะได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ บวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมอัพเต็มแล้ว แล้วทีนี้วิธีอัพนะครับ เราดูตรงกลางจอนะฮะ จะมีคำว่าเมนูนะครับ หน้าจอด้านล่างนะครับ เมนูนี่คือการเราจะซื้ออะไรบ้างนะครับ ซึ่งบางอันที่เขายังไม่เปิดนะฮะ มันจะมีตัวแดงๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่า Village เนี่ยต้องเลเวล หกร้อยสิบ ก่อนนะครับ ซึ่งทีนี้เราไปดูนะครับ หน้าต่างแต่ละอันก่อนดีกว่าเนาะ มา อันนี้จะเป็นสัตว์ต่างๆนะครับ นี่ สัตว์ต่างๆก็มีมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งแต่พวกนี้มันจะได้เงินนะครับ ตามวินาทีก็คือมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเป็นแนว idle ซึ่งเราเก็บนี่ปะครับ ดูเลขข้างบนของผมขึ้นเรื่อยๆเลย นี่ก็มีการสร้างคนนะครับ ตามอาชีพต่างๆเนาะ นี่การสร้างต้นไม้นะครับ นี่วิลเลจก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกว่านะครับ สมมติไอเกาะอันนี้นะฮะ Forest Planet เนี่ยนะครับ ต้องเอาวิลเลจนะฮะ เลเวล หกร้อยสิบ ก่อนนะครับ ซึ่งนี่ผมยังไม่ถึงผม สามร้อย กว่าเนาะ ทีนี้ที่มุมขวาล่างนะครับ ที่ผมบอกผมกดได้บวก ร้อยเค นะครับ คือทำไงได้บวก ร้อยเค คือทันนี้ครับ ไปจะอัพต่างๆ อย่างเช่นอันแรกนะครับ ออฟไลน์นะฮะ เขาจะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาออฟไลน์ประมาณ สิบ ชั่วโมงเนาะ แล้วก็จะได้แค่จะได้จำนวน evolution นี่เต็มๆ ซึ่งเอามาอัพต่างๆได้นะครับ ด้านข้างล่างนั่นคือ product on tap on atom นะครับ สมมติเอาเก็บอะตอมได้เยอะ อ่าพอดีมีโฆษณานะครับ ซึ่งเราเก็บได้อะตอมเยอะๆเนี่ยนะฮะ เราก็จะเอามาบวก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  ตอนนี้ผมได้เต็มแล้วก็ได้ประมาณ ร้อยเค เนาะ หรือน่าจะประมาณสักเออหนึ่งแสนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มาทีนี้เรามาดูกันว่า มันจะมีอะตอมขึ้นต่างท่าเรือบ้านเรานะครับ ไปกดรับได้นะครับ มันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ดาวก็กดเป็นอะตอมได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ส่วนที่เป็นกล่องสมบัตินะครับ ถ้าเราอยากได้เพิ่มกล่องสมบัติเพิ่มเราก็ดูโฆษณาเขา แต่ถ้าเราไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับ มากดอะตอมขึ้นไปเรื่อย และทีนี้นะครับ อัพนะครับ มีอัพหลายแบบนะครับ ซึ่งหนึ่งก็คือ เราอัพไปเองเลย อัพเองก็คือเราอยากเราอยากอัพอะไร เช่นจะอัพบ้านเพิ่ม หรือเพิ่มนี่เพิ่ม แล้วแต่เรานะครับ แต่ ตัวเกมสะดวกสบายกว่านั้นสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ จอด้านล่างตรงกลางจอเลยนะครับ จะมีคำว่า bird นะฮะ นี่เรากดไปเลย กดค้างไปเลยครับ มันจะเพิ่มต่างๆอัตโนมัติเองนี่ ไอแสงเหลืองก็จะสร้างตุ่มต่ำตุ่มต่ำเวลขึ้นนะครับ ตึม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 ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เราไม่ต้องทำอะไร เขาจะไปเองให้เราเองเลย เราก็มาตอนนี้เราก็ต้องมาผ่านยุคอีกทีนึงว่าตอนนี้ผมอยู่ยุคหิน เขาบอกเห็นตัวอย่างเกมมีถึงอนาคตนะครับ ทีนี้ไว้เราจะมาลองดูกันว่า อนาคตเนี่ยจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ผมก็ทำ เล่นให้ดูก่อนแรกๆนะครับ เห็นไหมครับ ยุค Stone Age นี่ตอนนี้ผมแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออีกเยอะเลย มันจะมียุค นี่โรมอีก แล้วก็ยุค future นะฮะ ใช้ตั๋วใช้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้ตั๋วนะฮะ ก็จะมาจากไหนล่ะ ดูโฆษณาก็ได้ตั๋ว หรือเติมเงินก็ได้ ตั๋วจะอยู่ข้างบนครับ ตัวสีเขียวๆ ซึ่งตอนนี้ ต้องใช้ สามสิบ เนาะ วิธีการได้ตั๋วนะครับ ก็จะมีการเปิดสมบัตินะฮะ อันนี้คือการอัพ speed เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรือเราได้อะตอมเร็วขึ้นนะครับ อ่ะ ผมอัพไปเลย อ่า ไม่พอละ หมดเงินละ อัพไปเลย เผื่อได้ไอ้พวกนี้ได้เร็วขึ้น เราไปกดอะตอมได้เงินขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาจะ reload เร็วขึ้น เดี๋ยว reload เดี๋ยว reload เร็วขึ้น นี่ ตัวนี้จะ reload เร็วขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้มันจะมีหมุนวงล้อ หมุนวงล้อก็มีโอกาสได้ตั๋ว เราต้องดูโฆษณาเขาก็จะได้ตั๋ว ได้เวลาผ่านไปเร็วเนาะ นี่เวลาผ่านไปตรงนี้ นี่ ผ่านไปกี่วิ ผ่านไปกี่วิ เราลองใช้ดูได้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีกิจกรรมทุกวันนะครับ ก็คือแจกเพชร แจกอะไรทุกวันเลย ตามนี้นะครับ แจกทุกวันเนาะ ส่วนตอนนี้เขามีกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือกิจกรรมที่ ตรงนี้ครับ นี่ให้เราตามเก็บคริสต์มาส ซึ่งมันเลยมาแล้ว แต่ว่าตัวเกมก็ยังไม่ได้เอาออกนะฮะ เราต้องตามเก็บกล่องคริสต์มาสเพื่อจะได้ บวกอะไรเพิ่มเยอะขึ้นนะครับ นี่ตามนี้เลย ถ้าเราเติมเงินเราก็จะได้ Premier Reward นะครับ เราก็ได้ Premier Reward นะครับ แต่ถ้าเราเป็น free reward ไม่ได้เติมเงินก็ได้ตัวบนไปเนาะ ก็คือเก็บ แล้ววิธีเก็บอยู่ตรงไหนล่ะ เราก็ต้องสังเกตนะครับ นี่จะมีแสงแสงสีฟ้าเดี๋ยวผมซูมให้ใกล้นี่เห็นไหมครับ กดได้เลย เก็บมาขึ้นมา เป็นตัวเกมดูเพลินๆได้นะครับ สบายๆนะครับ เราไม่ต้องรีบร้อนเล่นก็ได้ เล่นเรื่อยๆครับ ปล่อยออฟไลน์ เดี๋ยวว่าเงินเราก็ขึ้นเรื่อยๆ ออฟไลน์ทีบางทีขึ้นมาเป็น สิบ ชั่วโมงนี่ก็ร้อยกว่า billion น่าจะเป็น สิบ ล้านหรือร้อยล้านได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจจำนวนเนาะ แต่ตัวเกมจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นเกมง่ายๆนะครับ เล่นได้ทุกวัยนะครับ นี่อันนี้เขาบอกว่า อันนี้ก็จะมี quest ต่างๆอีกว่า อย่างเช่นให้เอาเนี่ย ได้รับคือทองสองครั้งก็จะได้ตั๋วเห็นไหมครับ ตั๋วนี่ได้ง่าย ตามทำตาม quest เรื่อยๆ ได้ตั๋ว อย่างเช่นเรือทอง มันจะมีเรือมาจอดตอนนี้ เออมีไหมเอ่ย เดี๋ยวผมดูให้นะครับ ซึ่งตอนนี้เกาะผมยังไม่มีเรือมาจอดนะ ถ้ามีเรือจอดเราก็ดูโฆษณาให้เขานะครับ เราก็จะได้ตั๋วมาง่ายเลยนะครับ เกมนี้สายฟรีก็อยู่ได้ เล่นเรื่อยๆก็สบายๆนะครับ โอเคนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่อันนี้อีกอันหนึ่ง achievement ต่างๆ แล้วอัปเดตนู่นอัปเดตนี้ก็จะได้เพชรมานะครับ เพชรตรงนี้เอาไปซื้อคงซื้อของได้เนาะ โอเค ตัวเกมจะประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ